วันนี้เราจะมาสาธิตการทำ แอร์คนจน <laughs> เพราะว่าเรา จากผลการดูในอินเทอร์เน็ตแล้ว แต่ว่าเราเห็นแต่รูปแบบ แต่ว่าเราไม่เห็นวิธีการทำแต่วันนี้เราจะมาทำให้ดูเลยว่าทำแบบไหน แล้วพิสูจน์ว่ามันเย็นจริงหรือเปล่านะก่อนอื่นเราต้องมี อุปกรณ์ก่อน <laughs> หลวงตามาด้วยหลวงตามองหน่อยครับ ก่อนอื่นเราต้องมีอุปกรณ์ก่อน ก่อนอื่นก็คือ
มีกระป๋องใส่ขี้ด้วย
ไม่ใช่ครับก่อนอื่นก็มีไม้บรรทัด ไว้สำหรับวัด 2คือปากกาสำหรับเขียนนะ3ก็คือมีดไว้ตัด โฟมแล้วก็ถ้าเกิดมีเลื่อยเหล็กหรือเลื่อยอย่างนี้เราก็เอามาใช้ได้เหมือนกัน นะอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมาก พอเสร็จแล้วเราก็จะมีท่อ PVC หรือท่อ PVC ไม่มีก็เราจะใช้เป็นขวดก็ได้นะแทนได้เหมือนกันเพื่อการเป็นการประหยัด อันนี้ก็จะเล็กอันนี้ก็จะใหญ่ตามแต่ขนาด เสร็จแล้ว สงสัยว่ากระป๋องนี้มาทำอะไรก็คือเอาไว้วัดไว้ขีดนั่นเองนะพอเสร็จแล้วพัดลม1อัน กล่องโฟม1อัน เสร็จแล้วเราจะทำการวัด นะ เสร็จแล้วเมื่อการวัดนี้เราวัดไว้เรียบร้อยแล้วก็คือเอาให้สาธิตให้ดูว่าวัดแบบไหน ก็คือทำแบบนี้ เมื่อเราวัดหาเซ็นเซอร์ตรงกลางของกล่องได้แล้วนะเราเซ็นเซอร์คือจุดกลางแล้วก็ขีด เอาปากกานี่ขีด ขีดปุ๊บก็จะได้จุด mark คือตรงกลางพอเสร็จแล้ว เราก็ใช้กระป๋องทรงกลมในลักษณะนี้เพื่อวาด เป็นจุดวงกลมเพื่ออาจจะเอาพัดลมเนี่ยเอาไปใส่ในนี้นะก็คือเราก็หาเซ็นเซอร์ยังไงล่ะนี่ก็ดูตรงกลางในตรงหูพอดีแล้วก็ขีดตรงนี้ ให้อยู่ตรงกลางพอเสร็จแล้วเราก็วัดลงไป ครอบมันพอดี มันจะพอดีเป๊ะ พอเสร็จแล้วเราก็ทำการ เอาดินสอนี่ขีด บนรอบๆนี้พอเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้ว เราก็ทำการใช้มีดที่เรามี ไม่ต้องเกรงใจมันนะเจาะเอามือมาเลย ปักพอเสร็จแล้วเราก็กรีดหรือใครมีเลื่อยไฮโซหน่อยก็มีเลื่อยเล็กๆแล้วก็เจาะลงไปแล้วก็กรีดลับๆๆไปอย่างนี้ พอเสร็จแล้วเราจะได้ลักษณะนี้เสร็จนี้เราต้องการทำจุดออกก็คืออย่างนี้เป็นลักษณะอย่างนี้ เราก็หาใช้ไม้บรรทัดเหล็กเนี่ย วัดหาเซ็นเซอร์ วัดขีดหาเซ็นเซอร์เสร็จอันนี้เรา ข้ามขั้นตอนไปแล้วคือเราทำไว้เสร็จแล้ว ลักษณะแบบนี้ เราวัดแล้วก็วัดหาเซ็นเซอร์ของมันว่าอยู่ตรงไหนทำเหมือนกัน แล้วก็ขีดพอขีดปุ๊บเราก็จะแบ่งเป็นช่องให้เราพับแบ่งเท่าๆกันเสร็จแล้วก็หาตำแหน่ง และใช้ท่อ PVC หรือว่าขวดก็ได้ ครอบลงไปแล้วก็ขีดให้เป็นรูปกลมๆ อย่างนี้แล้วก็ทำการขีด ลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้3จุดเสร็จ แล้วก็ทำการตัด พอตัดเสร็จแล้วอันนี้เราจะข้ามขั้นตอนโอ้โหติดกัน ถ่ายขึ้นข้างบนนิดนึงพอเสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ไปลักษณะแบบนี้นะ พอเสร็จเราจะข้ามขั้นตอนนี้คือเราทำตัวอย่างไว้แล้ว ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือเสร็จเรียบร้อย เผื่อบ้านไหนร้อนๆก็มีอุปกรณ์พวกนี้ก็เอาไปใช้ได้ มันก็ประหยัดตังค์ดีด้วย ก็ไม่กี่บาทเองนะ นี้พอเราได้ลักษณะเรียบร้อยแบบนี้ นี้ถ้าเกิดเราอย่างนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะไม่มีตัวนำความเย็นออก เราก็ใช้ท่อ PVC ถ้าเกิดมีนะถ้าเกิดมี หรือแม้ก็ใช้นี่ ใช้อันนี้ก็คือขวดน้ำ
มันทำให้หมดเลย
ขวดน้ำทำยังไงก็คือเราก็มาตัด ทำการตัด ตูดก่อนก่อนอื่นต้องตัดตูด คือเอามีดตัด ลักษณะแบบนี้ แล้วตัดหัวออก เสร็จเรียบร้อย ลักษณะแบบนี้แล้วเราก็ใส่ลงไป เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ มันท่อคือใช้อุปกรณ์ที่เหลือใช้นี่แหละเอามาแปลงนะพอเสร็จแล้วถ้าเกิดเรามีไฮโซนิดนึงมีท่อทิ้งๆหรือไปเจอที่ไหนมาก็ได้ไม่อย่าไปขโมยเข้ามานะครับไปขอเข้ามาหรือว่าเขาทิ้งเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไป ลักษณะแบบนี้ ใส่ลงไป และใส่มันลงไป พอเราได้อุปกรณ์ครบเสร็จแล้ว <coughs> เราก็ทำการเปิดฝาออก เอาน้ำแข็งมือหรือบ้านไหนมีตู้เย็นก็เอาตู้เย็นเอาน้ำแข็งเอาน้ำใส่ในตู้เย็นแล้วก็ เอาน้ำแข็งนั้นมาใส่สัก 2-3 ก้อนก็โอเคแล้วก็คลายความร้อนได้เพราะช่วงนี้ร้อนมาก พอเสร็จแล้วเราก็ เอาผ้าชุบน้ำผ้าขนหนูก็ได้บ้านไหนที่มีก็เอามาโปะ ไว้แต่ว่าโปะบางๆนะอย่าโปะหนาเพราะว่าความเย็นมันจะไม่ออกถ้าเกิดเราโปะไว้เนี่ยเวลาเอาพัดลมเป่าลงไปเนี่ย น้ำแข็งจะละลายช้าทำให้เราประหยัดได้อีกเราจะได้แต่ไอเย็นแล้วมันก็ทำให้เราแบบ คลายร้อนได้นะพอเสร็จแล้วน้ำแข็งใส่ลงไปปุ๊บเรียบร้อยอย่างนี้สมมตินี่เป็นน้ำแข็งก็ใส่แล้วแล้วก็โปะ ไปแล้วเราอาน้ำหล่อไว้น้อยๆให้มีความไอเย็นขึ้นมาพอเสร็จแล้วเราก็ทำการเอาฝานี้ปิด ปุ๊บ ปิดปุ๊บเสร็จแล้ว แล้วเราก็ทำการปิดมันลงไป และอันนี้ครอบลงไปลักษณะนี้ ถ้าเกิดมันเลยออกมาแล้วก็หาอะไรหนุนนิดนึงหรือไม่ก็ถอดที่ออกเลยก็ได้ นะเสร็จแล้วเราก็เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดพัดลมก็จะดูด ลมลงไปแล้วก็ไอเย็นก็จะออก นี่เราไปดูข้างบนเลยที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ นะเราปิด
สาม
อันนี้คือจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่เราทำเสร็จแล้วเราก็มาดูด้านในกัน ก็จะมีลักษณะแบบนี้ นี่เราก็น้ำแข็งใส่แล้วก็ชุบโปกลงไปหรือไม่จะมีน้ำขวดอะไรเราก็เอามาใส่ได้เป็นประโยชน์ได้อีก นะพอเสร็จแล้วเนี่ย พอเราได้ลักษณะอีกแล้วเราก็ครอบลงไป ลักษณะแบบนี้ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับว่าฝานี้ที่เราตัด อย่าทิ้งนะไว้สำหรับปิดได้ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็เราปิดลงไปได้ นะ เสร็จแล้วเราก็นำพัดลมเนี่ย มาครอบ จะหันทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้แต่เราหันทางนี้ดีกว่า มันจะรู้สึกว่ามันจะแรงดี เสร็จแล้วเราก็จะเอาท่อเนี่ยสมมติว่าท่อนี้ถอดไปเราจะท่อนี้ใส่ นี่จะปิดแป๊บนึงเดี๋ยวเอาท่อลงมาก่อน
สาม
เมื่อกี้เราลืมเอาท่อมานะครับตอนนี้เราก็เอาท่อมาถึงใส่ลงไปลักษณะนี้ แต่ท่อนี้เราต้องพอดีนะครับตัดให้พอดีแล้วก็ใส่ลงไปลักษณะนี้ น้ำแข็งเราใส่ไว้แล้วนะแต่น้ำแข็งมันเริ่มหมดแล้วเพราะเมื่อคืนเราเปิดมาแล้ว ก็ทำให้เราคลายร้อนได้เยอะมากเลยทีเดียว นะมันคือมันช่วยได้เลยอ่ะมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแทนที่เราต้อง ไปซื้อตัวละหลายตังค์เนี่ยเฉพาะหน้าร้อนเราก็เอามาใช้อย่างนี้มันก็ยังเป็นประโยชน์ได้อีก นี้เราก็เลือกเบอร์เลยครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3เอาผมจะเลือกเบอร์2แล้วกันประหยัดไฟหน่อย เรามาว่ามันเย็นจริงออกจริงหรือไม่ โอ้เย็นจริงๆเราเอามาสัมผัสใกล้ๆเราเสียงลมอู้ออกมาเลย นะเป็นเทอร์โบเลยโอ้โหเย็นดูสังเกตจากเอาอะไรมาลองซะหน่อย สมมตินี่เป็นโฟม ว่ามันแรงจริงหรือเปล่านี่ อันนี้ก็คือ เราลองใส่ลงไปเอาชิ้นนี้เอาตรงนี้ก็ได้ตรงกลาง นี่นะเอาตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้ดูนะ1 2 3ปุ๊บโอ้โห เขาแรงจริงของเขาแรงจริงปุ๊บโอ้โหก็เด่นเลยโอเคใช้ได้เลยนะ ขึ้นก่อน พอเสร็จแล้วเนี่ย เราหวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์กับญาติโยมทั้งหลายนะที่ดูนะก็คือทำไว้เผื่อช่วยได้เพราะว่าอันนี้ ดูจาก วิดีโอมาอีกทีหนึ่งแต่ว่ามันไม่มีการสาธิตถ้าเราสาธิตเราจะเห็นเผื่อไปใช้แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อ คนหรือญาติโยมทั้งหลายนะเพื่อมันก็ประหยัดตังค์ดีด้วยนะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะ หวังว่าคงจะทำได้นะ